นำ้ำซุปซิลินก็ให้ลูกค้าตุ่มๆแล้วคุณผู้ชมอากาศเย็นๆ กันได้นะคะสวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะที่เข้ามาใหม่สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักวันนี้ขายบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงบะหมี่เกี๊ยวนะหมูแดง

Bon, c'est fait, mais... Merci madame, Une bonne journée à vous, à bientôt. ซุปซิลินก็ให้ลูกค้าตุ่มๆแล้วคุณผู้ชมอากาศเย็นๆกินแบบนี้แล้วชื่นใจเช่งเชงเชงเชงช มาดูซี่ตรงนี้ กตต่อละจ้นี่จ้าไก่กระเกตเราทาเช็ดก่อนนะคะเลิศเทิรไม่ชอบเ ใส่กล่องนี้นะคะสองช่องช่องนี้ใส่ไก่ช่องนี้ใส่ผักมาเราก็กะเอาเนาะมันชุบแป้งแล้วเราก็ไอ้นี่ยากนะเนี่ยนับชิ้นหนึ่งสองสามสี่ ส p t i o ดอีอสคุณ่อ p o r t o n งคุณผู้ชมคะไก่คาราเกะก,กล่องนี้นะคะซิลินอยากจะทำกล่องเล็กๆราคาถูกๆให้มันขายง่ายๆลูกค้าซื้อง่ายๆออกเร็วๆ จะไปกินเปล่าๆคู่กับผักที่ซิลินเคียงไว้ข้างๆก็ได้หรือจะไปกินคู่กับข้าวผัดหรือผัดหมี่ก็ได้ค่ะ mm hmm. กล่องนี้8ชิ้นซิลินขาย8.5ยูโรซิลินมีตีมายองเนสด้วยนะคะมายองเนสญี่ปุ่นหอมน้ำมันงาอ้าวใส่ไปให้ลูกค้าด้วยเพราะไก่คาราเกะนะคะมันต้องกินกับมายองเนสน้ำมันงาเท่านั้นมันถึงจะใช่ เชฟใหญ่ของเราบอกว่ามันเยอะเหมือนกันนะเนี่ยใส่สักเจ็ดชิ้นก็น่าจะพอมั้งแหมคุณผู้ชมซิลินก็เหมือนเดิมอะ่ะกลัวลูกค้าเราจะไม่อิ่มนะคะก็เนี่แหละใส่ไป8ชิ้นนี่แหละให้มันดูเบ้อเบ้อวงังๆังเข้าไว้ซิลินอยากให้ลูกค้ารู้สึกคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปจริงๆว่ามากินร้านเราอะ่ะอาหารอร่อยนะปริมาณก็เยอะดีนะราคาก็คุ้มค่า <rire> <rire> hey, je vous laisse parce que si ça se euh... Ouais ouais ouais, ouais. <laughs> Et Bonne journée à vous Ouais à toi aussi Merci bien euh, monsieur Les cinq. Oui il, était... il a été... Je pense qu'il a été la retraite quand j'étais au collège, non hein. oh, euh... 92 ans, il est parti à 55 ans probablement lui, parce qu'il était PEGC. Ancienastique. Ouais. 4 mètres 50 ans.

Quand on, on a fini ici, on va juste ranger un peu. On rentre à la maison, on mange un peu, on ça Et puis un tu Ici, c'est oui. ouais, vraiment dans le ciel. Des fois, euh, on travaille bien, des fois. Euh... Ah, tu sais. Il y a des gens devant pour pouvoir. Euh... Exactement. Beaucoup de lumière et des. Bon courage. Merci, merci bien, à a bientôt. Bien. Bonjour merci. madame. Merci beaucoup, merci. 1050 quoi. 1050, ça passe. Ouais.